อีกปัญหาหนึ่งของคนที่เลี้ยงกุ้งก็คือการนับจำนวนกุ้งโดยเฉพาะลูกกุ้งค่ะ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ ทางนักศึกษาของมทรศรีวิชัยตรังค่ะ เขาก็มีการคิดค้นประดิษฐ์เครื่องนับลูกกุ้งขึ้นมาค่ะ ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำค่อนข้างสูงเลยค่ะ
ครับผมเป็นประโยชน์ทั้งฝั่งของคนขายกุ้งเองจะได้ไม่ต้องใช้วิธีการเดิมที่จะใส่จำนวนกุ้งให้มากเข้าไว้ก่อนเพื่อป้องกันจำนวนที่ขาดไปครับรวมถึงยังคิดจะต่อยอดนำเครื่องมือนี้ครับไปผลิตเป็นเครื่องนับเป็นสินค้าเกษตรอื่นๆหรือว่างานอื่นๆได้อีกด้วยครับ ตอนนี้ครับเวลาที่เลี้ยงกุ้งแล้วก็คนไปหาซื้อลูกกุ้งกันคนขายถ้าเป็นระบบแบบเดิมนะครับคุณผู้ชมเวลาไปหาซื้อลูกกุ้งซึ่งตัวมันจะเล็กมากๆนะครับ
นี่ครับก็จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้าวินาทีนะครับในกระบวนการนับ
ถ้าจะนับตัวอันนี้คือลำบากยากมากแล้วก็เสียเวลาเขาก็ใช้วิธีในการใส่ลูกกุ้งให้มันเยอะเข้าไว้ก่อนนะครับใส่ให้เกินเข้าไว้แล้วก็ค่อยส่งขายไปแบบนี้เป็นการเปลืองจำนวนลูกกุ้งโดยใช่เหตุนะครับแต่มีนวัตกรรมจาก
เนี่ยครับก็ มาเลือก
เอ ไอ ที่เข้ามาใช้งานได้ในช่วงนี้เป็นเครื่องนับตัวลูกกุ้งนะครับแล้วก็นับได้อย่างแม่นยำด้วยช่วยแก้ปัญหาเรื่องของกุ้งขาดกุ้งไม่ครบแบบนี้สามารถนับลูกกุ้งที่มีอายุประมาณสัก แปดถึงสิบห้า วันนะครับได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีความแม่นยำถึงร้อยละเก้าสิบทีเดียวครับ
นี่ครับก็จะใช้เวลาประมาณ
สำหรับเครื่องนับลูกกุ้งนี้เป็นผลงานการประดิษฐ์ของ
สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับในกระบวนการนับ
สาม นักศึกษาด้วยกันค่ะ นั่นก็คือนายยศรันหนูประสิทธิ์ นายสันเพชรพรวัฒนากุล นายชยุทธพงษ์ทองเหตุ ขออภัยค่ะ เหตุทองค่ะ โดยทั้ง สาม คนเป็นนักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และการสื่อสาร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดตรังค่ะ โดยมีการออกแบบนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่อง เอ ไอ สามารถที่จะนับลูกกุ้งได้อย่างแม่นยำ
นี่ครับก็จะใช้เวลาประมาณ
โดยน้องๆทั้งสามคนค่ะ
สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับในกระบวนการนับ
ลงพื้นที่ไปถ่ายภาพลูกกุ้งมาประมาณสัก สองร้อย ภาพ หลังจากนั้นก็ส่งให้ เอ ไอ ได้เป็นการประมวลแล้วก็ศึกษานะคะว่าลูกกุ้งเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ถึงจะนับเป็นจำนวนกุ้งแต่ละตัวออกมาได้ ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำค่อนข้างสูงค่ะ คาดเคลื่อนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ
ลูกกุ้งที่ขายไปก็มีจำนวนที่ที่ถูกต้องมากขึ้น ฝั่งผู้รับก็สามารถที่จะคำนวณปริมาณลูกกุ้ง ปริมาณอาหาร ปริมาณออกซิเจนในขณะที่ทำการเลี้ยงก็ได้ ซึ่งจะเห็นว่า เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เราสามารถประยุกต์ใช้ในการใช้ สำหรับการเกษตรได้ ก็เป็นผลดีกับด้านการเกษตรด้วย
นี่ครับก็จะใช้เวลาประมาณ
ตอนนี้ครับจะต้องพัฒนาเครื่องมือนี้ต่อไปเพราะว่าตอนนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้นับตัวลูกกุ้งที่มีอายุประมาณ
สิบถึงสิบห้าวินาทีนะครับ
แปดถึงสิบห้า วันได้เท่านั้นแต่เดี๋ยวอีกหน่อยครับพัฒนาไปให้สามารถนับลูกกุ้งที่มีขนาดตัวอาจจะเล็กกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้แล้วก็ต่อยอดต่อด้วยนะครับว่าเอาไปใช้ในการนับอาจจะเป็นผลผลิตทางการเกษตรเป็นสัตว์อื่นๆนะครับที่มีขนาดเล็กแบบนี้เพื่อความสะดวกมากขึ้นด้วยครับ
ปัจจุบันมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่เครื่องละ แปดพัน บาทนะคะ และถ้าหากว่าฟาร์มไหนสนใจอยากจะลองนำเอาเครื่องนับจำนวนลูกกุ้งของน้องๆทั้ง สาม คนไปทดลองใช้ดูติดต่อไปได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ เป็นเบอร์ของอาจารย์ภูมินทร์เองค่ะ